สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมมาปะคนขยันครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ การหาเงินหาทองหากันบ่ยากครับ นี่ครับ จะเป็นก้าต้นไม้แบบอันต้นน้อยๆ นะครับ ก็สามารถที่จะเป็นเงินเป็นทองได้ครับคุณผู้ชมครับ <laughs> นะครับ ในการหาเงินครับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าเฮาขยันแล้วก็ต้องมีเงินใจ๊ตลอดครับคุณผู้ชมดู <laughs> เปิ้นมาขายมีต้นพริกนะครับ ต้นผักคะน้า แล้วก็ตอนนี้จะเป็นต้นมะเขือนะครับ นี่เป็นจ้อง เป็นจ้อง เป็นจ้อง อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับลาบนะครับ เกี่ยวกับลาบ ว่าถ้าผมอยู่บ้านใกล้เนี่ยผมจะเอาไปแล้วนะครับเนี่ย กับลาบอะนะ เอาไปใส่ปุ๊บก็ใส่ในกระถางก็ได้ครับ อันลุ่มนี่ก็จะเป็นนี่ครับ อันนี้ใส่ในเลือดหมูนะครับเนี่ย นั่นก็เป็นเกี่ยวกับข้าวต้มเนี่ย ขึ้นฉ่าย วันนี้มีให้ต้นกัญชา <laughs> นี่ครับคุณผู้ชม อันนี้เปิดขายจะไดครับปี้เอ้ย ในต้นจะนี่มานี่ ต้นกี่บาทนี่ เอา โอ้ คุณผู้ชม มาเก็บไปแปลงครับ 3 บาท เอาไปปลูกได้เลยครับ นี่ทุกอย่าง 3 บาทนะคุณผู้ชม นี่ครับ สำหรับคนขยัน ก็คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ